Baby, I'm a rock star.
เปิดวาร์ปให้ตามไปเช็คอินลิซ่ายืนจุดไหนเยาวราช ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ลิซ่าลลิสามโนบาล เกิร์ลกรุ๊ปวง Blackpink ปล่อยตัวอย่างมิวสิกวิดีโอเพลง ROCKSTAR ซึ่งเป็นผลงานแรกภายใต้ค่ายใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอได้เผยภาพในลุคผิวสีแทนผมสั้นสลัดภาพเคป๊อปที่เคยรู้จักไปอย่างสิ้นเชิงแต่มารอบนี้แม้จะเป็นการปล่อยตัวอย่างสั้นๆเพียง สิบ วินาที แต่ก็มียอดคนดูกว่า สี่แสน ครั้งภายใน หนึ่ง ชั่วโมง แฮชแท็กติดเทรนด์อันดับหนึ่งใน X ทันที แต่ที่ได้ใจชาวไทยสุดๆก็คือ จุดถ่ายทำในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้คือ เยาวราช ให้ตามไปเช็คอินกันได้ตามนี้เลยค่ะ